หลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา วันนี้เราขอพาทุกท่านมาชม Mazda CX-5 โฉมใหม่ล่าสุด รุ่น XDL เครื่องยนต์ดีเซล SKYACTIV สองจุดสอง ลิตร ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด ที่โชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐาน Mazda ปทุมวัน ที่ตั้งอยู่กลางใจเมืองกรุงเทพ ติดกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาติ ตรงข้ามห้างสรรพสินค้ามาบุญครองดีไซน์ใหม่ของ Mazda CX-5 โฉมใหม่ ยนตรกรรมอเนกประสงค์ เอส ยู วี ที่พัฒนาแนวคิดการออกแบบ Kodo Design โดดเด่นเหนือระดับยิ่งขึ้น ด้วยเส้นสายที่เรียบง่าย แต่แฝงด้วยความโฉบเฉี่ยว ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากสุนทรียศาสตร์แบบญี่ปุ่น ภายใต้คอนเซปต์ Less is More ผลลัพธ์ที่ได้คือรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ที่งดงาม และทรงพลังราวกับมีชีวิต หรูหรา ปราดเปรียวในสไตล์พรีเมียม รวมไปถึงรูปลักษณ์ภายในใหม่ที่ถูกออกแบบอย่างประณีต ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทุกองค์ประกอบพร้อมมอบความเพลิดเพลินและความสุขสบายแก่ผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ สีแดงใหม่ Soul Red Crystal ยังช่วยยกระดับให้ Mazda CX-5 โฉมใหม่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นยิ่งขึ้น สะกดทุกสายตาด้วยมิติความลึกของสี นับเป็นบทใหม่แห่งการดีไซน์ที่พร้อมสะท้อนความสำเร็จในทุกบทบาทของชีวิต เทคโนโลยี SKYACTIV ใน Mazda CX-5 โฉมใหม่ ได้ถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีกระดับ เพื่อสร้างความประทับใจทั้งในเรื่องสมรรถนะที่แรงและการประหยัดน้ำมันจนได้รับการยอมรับจากผู้ใช้ทั่วโลก SKYACTIV-D สองจุดสอง เครื่องยนต์ SKYACTIV Clean Diesel ความจุ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี ที และระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ สอง ขั้น ประหยัดสูงสุด สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร พัฒนาให้สามารถทำงานตอบสนองผู้ขับได้ดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์ทำงานเงียบมากขึ้น ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาที ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Skyactiv Drive เกียร์อัตโนมัติ SKYACTIV หก Speed ที่รวมข้อดีของเกียร์อัตโนมัติทุกระบบ ตอบสนองได้แม่นยำ เปลี่ยนเกียร์ราบรื่น ให้อัตราเร่งต่อเนื่อง และประหยัดน้ำมันในทุกรอบความเร็ว มาพร้อม Manual Mode Active Matic Skyactiv Body โครงสร้างตัวถัง SKYACTIV โครงสร้างตัวถังที่ผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง น้ำหนักเบาและแข็งแกร่ง ให้การควบคุมรถที่มั่นคง ช่วยลดแรงสะเทือนจากถนน และกระจายแรงปะทะที่เข้าสู่ห้องโดยสารในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ Skyactiv Chassis ช่วงล่างและระบบบังคับเลี้ยว Skyactiv ระบบช่วงล่างที่เกาะถนนมั่นคงและให้ความนุ่มนวลแก่ห้องโดยสาร พร้อมระบบบังคับเลี้ยวที่ช่วยให้เข้าโค้งได้แม่นยำ ปลอดภัย และประหยัดน้ำมัน iActive All-Wheel Drive ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ ช่วยปรับระบบการขับขี่ให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนนมากยิ่งขึ้น พลังที่เหนือกว่าขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จอีกระดับ Two Stage Turbocharger Turbocharger แบบ สอง ขั้น ช่วยให้เครื่องยนต์ SKYACTIV Clean Diesel มีแรงบิดสูงแม้ในรอบต่ำ เพื่อได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีในทุกรอบความเร็วของเครื่องยนต์ Natural Sound Smoother และ Natural Sound Frequency Control ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ SKYACTIV Clean Diesel ในรอบเดินเบา ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานเงียบขึ้น iStop Idling Stop System ระบบประหยัดน้ำมันที่สั่งให้เครื่องยนต์หยุดการทำงานชั่วคราวเมื่อรถจอดนิ่ง ขณะที่อุปกรณ์ต่างๆภายในรถยังคงทำงานตามปกติ ทำให้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเครื่องยนต์จะกลับมาทำงานอัตโนมัติทันทีเมื่อรถพร้อมออกตัว Skyactiv Vehicle Dynamics อีกขั้นของเทคโนโลยี Skyactiv ที่ประสานและควบคุมการทำงานของรถทั้งคัน ตั้งแต่เครื่องยนต์ ระบบเกียร์ โครงสร้างตัวถัง ไปจนถึงช่วงล่างให้ทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อมอบประสบการณ์ความสนุกในการขับขี่ตามแนวคิดจินบะอิไตของ Mazda ให้ผู้ขับและรถเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น และยังให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดภายใต้ชุดเทคโนโลยี Skyactiv Vehicle Dynamics ระบบ G-Vectoring Control หรือ จี วี ซี จะช่วยควบคุมสมรรถนะในการขับขี่ให้แม่นยำและสมดุลเพื่อให้ผู้ขับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ สัมผัสความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันของคนขับรถได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น การทำงานของระบบ จี วี ซี ระบบจะทำงานโดยการประมวลผลจากการบังคับพวงมาลัยของผู้ขับขี่ ความเร็วของรถ รวมถึงน้ำหนักของเท้าที่กดลงบนแป้นคันเร่ง จากนั้นระบบจะควบคุมแรงบิดของเครื่องยนต์ และเกิดการถ่ายน้ำหนักที่เหมาะสมไปสู่แต่ละล้อ ทำให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ควบคุมได้แม่นยำในทุกสถานการณ์ อีกระดับแห่งความหรูหรา ผสานความพิถีพิถันในทุกรายละเอียด ภายในห้องโดยสารของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ ได้รับการออกแบบอย่างประณีตในทุกรายละเอียด ด้วยแนวคิด Handcrafted Design คัดสรรวัสดุคุณภาพสูงเกรดพรีเมียม หรูหราสไตล์ยุโรป คอนโซลหน้าแบบ Metal Wood ผสานความสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำ แต่งด้วยด้ายสีน้ำตาล พร้อมให้ความเพลิดเพลินกับเครื่องเสียงระดับ high-end เชื่อมต่อทุกความสำเร็จได้ไร้ขีดจำกัด ล้ำหน้าไปกับเทคโนโลยีเชื่อมต่อออนไลน์ เอ็ม แซด ดี Connect ใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ ไม่พลาดทุกการติดต่อทั้งเรื่องงานและครอบครัว อัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ตลอดการเดินทาง หรือรับส่ง เอส เอ็ม เอส จากสมาร์ทโฟนผ่านสัญญาณบลูทูธ พร้อม Infotainment ที่มีให้เลือกมากมายในแอปพลิเคชัน อาร์ ห้า by Harman รวมถึงระบบนำทาง Navigator เติมเต็มความสุขสบายให้ทุกเส้นทาง Mazda CX-5 โฉมใหม่ ได้รับการพัฒนาห้องโดยสารภายใต้ปรัชญา Human Center Design ด้วยการจัดวางฟังก์ชันการใช้งานในตำแหน่งศูนย์กลาง เหมาะสมกับการใช้งาน โดยผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ห้องโดยสารกว้างขวาง พนักพิงเบาะหลังปรับเอนได้ และสามารถแยกพับได้ สาม ส่วนแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ อิสระจากกัน
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่ที่สามารถบันทึกได้ สอง ตำแหน่ง ช่อง ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง แอมป์ ช่องเก็บของพร้อมที่วางแก้วน้ำถูกจัดวางในตำแหน่งที่สะดวกต่อการใช้งาน และช่องแอร์สำหรับที่นั่งตอนหลังที่เพิ่มความสบายยิ่งขึ้น พนักพิงเบาะหลังปรับเอนได้ ทั้งหมดนี้ทำให้ Mazda CX-5 โฉมใหม่เป็นยนตรกรรมอเนกประสงค์ เอส ยู วี Generation ใหม่ที่พร้อมให้คุณสัมผัสถึงความหรูหราสะดวกสบายในทุกเส้นทาง
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
หลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบออโต้โฮเพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ตพรีเมียม จับกระชับมือ พร้อมปุ่มควบคุมการทำงานที่พวงมาลัย ระบบเสียง Bose รอบทิศทาง ลำโพง สิบ ตำแหน่ง พร้อมเทคโนโลยี Auto Pilot ทู และ Center Point ทู ที่ช่วยชดเชยและปรับแต่งเสียงให้สมจริงมากยิ่งขึ้น Center Display หน้าจอระบบสัมผัสดีไซน์ใหม่ขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงเมนูสั่งงานของระบบ เอ็ม แซด ดี Connect และตั้งค่าฟังก์ชันการใช้งานอื่น ๆ หรือเรียกดูข้อมูลผ่านระบบสั่งงานด้วยเสียง Voice Command Center Commander ปุ่มควบคุมระบบ เอ็ม แซด ดี Connect ที่คอนโซลกลาง ตรงตำแหน่งใกล้มือผู้ขับ ใช้งานง่าย เพียงหมุนหาคำสั่งที่ปรากฏขึ้นบนจอ Center Display ใช้ได้ทั้งขณะรถแล่นหรือจอดนิ่ง ให้ผู้ขับใช้สมาธิกับการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น Windshield Active Driving Display แสดงข้อมูลสำคัญในการขับขี่แบบสีบนกระจกหน้ารถในระดับสายตาผู้ขับ จินบะอิไต Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ พัฒนาบนพื้นฐานของปรัชญาจินบะอิไต คือการพัฒนารถที่ผสานรวมผู้ขับขี่และรถให้เป็นหนึ่งเดียว สามารถควบคุมรถได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย รับข้อมูลและตอบสนองกับสิ่งรอบตัวได้อย่างแม่นยำ ทำให้คุณได้สัมผัสถึงความสนุกเร้าใจในการขับขี่อย่างแท้จริง เอช เอ็ม ไอ Human Machine Interface คอนเซปต์การออกแบบอุปกรณ์และฟังก์ชันใช้งานภายในรถ เน้นหลักการทำงานตามธรรมชาติจากการเคลื่อนไหวของมนุษย์ จัดวางอุปกรณ์ให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ช่วยผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ในรถทั่วไป ตำแหน่งของล้อหน้าทำให้คันเร่งและเบรกต้องอยู่เยื้องไปด้านซ้าย ในรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ ขยับตำแหน่งของล้อไปด้านหน้ามากขึ้น ทำให้สามารถยืดขาได้อย่างเป็นธรรมชาติ Power Lift Gate ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ ให้คุณจัดเก็บสัมภาระได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยประตูท้ายที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า สามารถเปิดปิดได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสและรีโมทคอนโทรล สามารถปรับตั้งระดับการเปิดได้ตามที่คุณต้องการ iActive Sense เทคโนโลยีความปลอดภัยเพื่อคุณและคนสำคัญ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ เพิ่มอีกระดับของความปลอดภัย กับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยสุดล้ำ iActive Sense ที่สามารถคาดการณ์อย่างแม่นยำ และส่งสัญญาณเตือนผู้ขับขี่ให้เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุได้รอบคัน เอ แอล เอช Adaptive แอล อี ดี Headlamps ระบบไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะ ปรับการทำงานของไฟสูงต่ำแยกอิสระซ้ายขวาโดยอัตโนมัติ ให้เหมาะสมกับสภาพถนน ระยะห่างจากตำแหน่งของรถคันหน้า หรือรถที่วิ่งสวนมา เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน และช่วยการทำงานของไฟสูงไม่ไปรบกวนรถคันอื่น เอ็ม อาร์ ซี ซี Mazda Radar Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วรถอัตโนมัติ พร้อมปรับระยะห่างที่ปลอดภัยจากรถคันหน้า หากพบรถคันหน้าที่มีความเร็วน้อยกว่า ระบบจะทำการปรับลดความเร็วลงตามความเร็วของรถคันหน้า และรักษาระยะห่างกับรถคันหน้าให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ โดยผู้ขับสามารถปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้จากสวิตช์ที่พวงมาลัย ทั้งนี้ระบบจะกลับไปใช้ความเร็วเดิมที่กำหนดไว้โดยอัตโนมัติ เมื่อตรวจสอบแล้วว่าไม่มีรถอยู่ด้านหน้า แอล ดี ดับเบิลยู เอส Lane Departure Warning System ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบจะส่งสัญญาณเตือนไฟกระพริบบนหน้าปัด พร้อมส่งสัญญาณเตือน เมื่อตรวจพบการเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ดี เอ เอ Driver Attention Alert ระบบจะขึ้นสัญญาณเตือนที่หน้าจอ Windshield Active Driving Display ระบบช่วยเตือนเมื่อผู้ขับเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะขณะขับรถทางไกล ระบบจะติดตามพฤติกรรมและสมาธิในการขับขี่ หากตรวจพบความผิดปกติของพฤติกรรมการขับขี่ หรือขับขี่ติดต่อกันนาน ระบบจะขึ้นข้อความแนะนำให้หยุดพัก แอล เอ เอส Lane Keep Assist System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ในกรณีที่ตรวจพบการเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ ระบบจะส่งสัญญาณเตือน หรือเตือนโดยการสั่นที่พวงมาลัย และช่วยปรับทิศทางพวงมาลัยให้รถกลับเข้าสู่เลน ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง เอส บี เอส Smart Brake Support ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบจะตรวจจับระยะห่างระหว่างรถของคุณและรถคันหน้า หากพบว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการชนรถคันหน้า ระบบจะส่งสัญญาณเตือนและเสียงเตือนอย่างต่อเนื่อง ถ้าผู้ขับไม่ได้ทำการเบรก ระบบจะช่วยทำการเบรกโดยอัตโนมัติเพื่อลดโอกาสในการชนรถคันหน้า เอ บี เอส เอ็ม Advanced Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ช่วยผู้ขับปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลน แต่ระบบจะส่งสัญญาณเตือน หากตรวจพบรถในเลนด้านข้างที่กำลังแซงขึ้นมาจากทางด้านหลัง และอยู่ในจุดที่ผู้ขับอาจมองไม่เห็น เอส ซี บี เอส Smart City Brake Support ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ หากระบบตรวจพบว่าไม่สามารถเลี่ยงการชนได้ ระบบจะช่วยทำการเบรกโดยอัตโนมัติ เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุจากการชนปะทะด้านหน้าเมื่อขับด้วยความเร็วต่ำ เอส ซี บี เอส อาร์ Smart City Brake Support Reverse ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากการชนขณะขับรถถอยหลังด้วยความเร็วต่ำ อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบจะส่งสัญญาณเตือนพร้อมไฟกระพริบเตือนที่กระจกมองข้างขณะขับรถถอยหลัง หากตรวจพบความเสี่ยงที่อาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาด้านหลัง มาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ มีจุดเด่นด้านความปลอดภัยทั้งแบบป้องกันก่อนเกิดเหตุ Active Safety และแบบปกป้องเมื่อเกิดเหตุ Passive Safety จึงมั่นใจในทุกเส้นทางทุกสถานการณ์การขับขี่ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล Active Safety ความปลอดภัยเชิงป้องกันก่อนเกิดเหตุ เอช แอล เอ Hill Launch Assist ระบบช่วยออกตัวรถขณะอยู่บนทางลาดชัน อี เอส เอส Emergency Signal System สัญญาณไฟกระพริบอัตโนมัติเมื่อเบรกรถในภาวะฉุกเฉิน เพื่อส่งสัญญาณเตือนรถคันหลัง เอ บี เอส สี่ ล้อพร้อม อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรก ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย ดี เอส ซี Dynamic Stability Control ช่วยควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัวของรถ ที ซี เอส Traction Control System ช่วยป้องกันรถลื่นไถล กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะขณะถอยหลัง กระจกมองหลังระบบตัดแสงอัตโนมัติ ให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ชัดเจนยิ่งขึ้น Passive Safety ความปลอดภัยเชิงปกป้องเมื่อเกิดเหตุ ระบบเข็มขัดนิรภัยแบบ Pretensioner and Load Limiter เข็มขัดนิรภัยเบาะคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ ประสานการทำงานร่วมกับระบบถุงลมนิรภัย โครงสร้างตัวถัง SkyActiv พร้อมถุงลมและม่านถุงลมนิรภัย Headrest ออกแบบให้มีองศาและตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดเพื่อลดโอกาสบาดเจ็บ เบาะนั่งด้านหลังถูกออกแบบให้มีองศาที่รองรับน้ำหนักของคนนั่งได้อย่างเหมาะสม ป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารพุ่งออกจากเบาะนั่งไปทางด้านหน้า โดยเฉพาะเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากการชนที่ด้านหน้ารถ กันชนหน้าและฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีโครงสร้างเพื่อช่วยลดอาการบาดเจ็บของผู้ถูกชนเมื่อเกิดอุบัติเหตุ สีภายนอกมี หก สีให้เลือกประกอบด้วย สีแดง Soul Red Crystal สีเกรดพรีเมียมใหม่ล่าสุดเฉพาะของ Mazda เนื้อสีหนา สาม ชั้นพ่นด้วยเทคนิคขั้นสูง พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ทำให้ได้เนื้อสีที่มีความละเอียดสูง สีสด มีความมันวาว สะท้อนแสงได้ดี และดูมีมิติยิ่งขึ้น เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สีเทา Machine Grey สีเมทัลลิกเกรดพรีเมียมเฉพาะของ Mazda เนื้อสีหนา สาม ชั้นพ่นด้วยเทคนิคพิเศษ เนื้อสีจึงใส สะท้อนแสงได้ดี ส่องประกายมันวาว เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สีขาว Snowflake White Pearl เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาท และอีก สาม สีมาตรฐานคือ สีเงิน Sonic Silver สีฟ้า Deep Crystal Blue และสีดำ Jet Black ล้อลอยมีขนาด สิบเจ็ด และ สิบเก้า นิ้ว โดยรุ่น XDL จะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว สำหรับราคาจำหน่าย ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่รุ่น XDL อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ